สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำตะโก้เผือกกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันนุ่มละมุนลิ้นเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะใช้เผือกหั่นเต๋านะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งให้สุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสมแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ หกสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เราก็จะผสมกันค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา และตามด้วยหางกะทินะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่หางกะทิลงไปนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลนะคะ ละลายให้หมดค่ะ แล้วเราก็จะเติมกะทิส่วนที่เหลือให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปกวนได้เลยค่ะ เราก็นำตะโก้ของเรานะคะ มาตั้งเตากวนได้เลยค่ะ เราใช้ไฟกลางในการกวนนะคะ กวนจนกว่าแป้งของเราจะข้นค่ะ เมื่อแป้งของเรานะคะข้นดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เผือกนึ่งลงไปค่ะ เราใช้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนต่ออีกนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะข้นเหนียวกว่านี้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ตะโก้ของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดเตาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำตะโก้ของเรานะคะ มาใส่ภาชนะค่ะ หรือจะใส่เป็นถ้วยพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นกระทงใบตอง หรือว่าเป็นถาดก็ได้นะคะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็จะใช้เป็นถ้วยจีบขนาดหนึ่งออนนะคะ แม่เนยจะใส่อยู่ที่เศษสามส่วนสี่ของถ้วย หรือใครจะชอบกะทิเยอะกว่านี้ เราอาจจะใส่ตัวตะโก้ประมาณครึ่งถ้วยก็ได้ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวหน้าตะโก้กันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวขอแม่เนยทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำหน้าตะโก้ค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ สามสิบ กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือป่นครึ่งช้อนชา และตามด้วยหัวกะทินะคะ อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะใช้ตะกร้อนะคะ ในการคนแป้งแล้วก็เกลือน้ำตาลนะคะ ให้ละลายดีก่อนแล้วค่อยนำไปตั้งไฟกวนค่ะ เราก็จะนำหน้าตะโก้ของเราค่ะ มาตั้งไฟกวนได้เลยค่ะ เราจะกวนจนกว่านะคะ แป้งของเราข้นค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หน้าตะโก้ของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ปิดเตาได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำหน้าตะโก้ของเรานะคะ มาใส่ในตัวตะโก้ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่ให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งหน้านะคะ ให้สวยงามด้วยเผือกที่นึ่งหั่นเต๋าค่ะ แล้วก็จะใส่ตรงหน้าตะโก้ของเราเลยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตะโก้เผือกของแม่เนยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ รสชาตินะคะจะมีความหอมหวานมันกลมกล่อมกันเลยทีเดียวค่ะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ